สวัสดีครับ จากเกมที่เสมอกับนิวคาสเซิล แล้วก็มาโดนในช่วงทดเจ็บของทดเจ็บอีกทีหนึ่งนะครับ ก็จริงๆคือบน scoreboard เนี่ย กราฟิกขึ้นว่า ทดบวกไปสี่นาที แต่มันก็มีเหตุการณ์ซึ่งมันทำให้เกมหยุดนะครับก็เลยทดไปเป็นหนึ่งห้านาทีบวกไปประมาณสักหนึ่งนาที แล้วเราก็ถูกตีเสมอนะครับจาก นักเตะที่ผมก็ได้กล่าวถึงไปแล้วนะครับว่า ตัวนี้นะครับเป็นตัวที่มักจะลงมาแล้วก็ยิงในช่วงท้ายเกมล่าสุดที่ชนะเวสต์แฮมเนี่ยสามต่อสองก็ ก็เป็น นักเตะตัวสำรองที่ถูกเพิ่งเปลี่ยนลงไปได้ไม่นานเหมือนกันนะครับ ทำให้ liverpool เนี่ยต้องตาม เชลซีซึ่งอยู่อันดับสี่เนี่ยสี่แต้มนะครับตามเลสเตอร์อยู่ห้าแต้มแต่จำนวนเกมของ liverpool เนี่ยกับเชลซีเนี่ย เล่นเท่ากันก็คือสามสิบสามเกม liverpool ก็มีแค่ห้าสิบสี่แต้มตอนนี้ เลสเตอร์มีห้าสิบเก้าแต้มเชลซีเนี่ย มีห้าสิบแปดแต้ม ตอนนี้ liverpool เองเนี่ย ก็เหลือเกมอยู่ห้าเกมเท่านั้นเองนะครับก็ต้องหวังปาฏิหาริย์แล้วนะครับเพราะว่า ดูจาก ทั้งสองทีมแล้วเนี่ย โอกาสที่มันจะพลาดหลายๆเกมเนี่ย ก็น่าจะยากคือ liverpool เนี่ยต้องชนะห้าเกมรวดเลยแล้วก็ภาวนาให้ทีมข้างบนเนี่ยเสมอสักสองเกมหรือมีการแพ้สักหนึ่งเกมหรือเสมอหนึ่งเกมเนี่ยนะครับ ก็ จะทำให้ liverpool เนี่ยมีโอกาสเบียดแซงขึ้นไปนะครับลูกได้เสียก็ดูเป็นรองเลสเตอร์กับเชลซีอยู่ด้วยนะครับ แล้วก็มีข่าวคราวการที่ ทาบทามเข้ามาเพื่อขอซื้อสโมสรนะครับข่าวนี้เนี่ยมันมาจากมิลเลอร์นะครับ ซึ่ง มูลค่าที่ขอซื้อเนี่ย เห็นว่าเกือบเกือบ สามพัน ล้านปอนด์นะครับแต่ เอฟ เอส จี เนี่ยก็ปฏิเสธนะครับ เห็นว่าทีมที่จะเข้ามาซื้อเนี่ย ก็มาจาก ประเทศ ที่เป็นเจ้าของบ่อน้ำมันแหละนะครับ ส่วน กรณีปัญหา ของซูเปอร์ลีกนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ย น่าจะน่าจะจบไปแล้วล่ะแต่ว่า ประเด็นหนึ่งเนี่ยที่อยากจะนำมาพูดถึงก็คือ รูปแบบของ ยู ซี แอล รูปแบบใหม่ ที่มันเป็นจุดที่จะต้องมาพูดถึงว่า ถ้าเล่นในระบบนี้แล้วเนี่ยนะครับ เนื่องจากจำนวนเกมเนี่ยมันเยอะมากอยู่แล้วนะครับคล็อปก็ออกมาบ่นนะครับ ตอนนี้เนี่ย ถ้าใน ยู ซี แอล เนี่ยถ้าไปถึงนัดชิงเนี่ยเล่นถึงสิบสามเกมนะครับแต่ถ้าเล่นในระบบใหม่เนี่ย จะต้องบวกมาอีกสี่เกมนะครับแล้วไปบวกในรอบแบ่งกลุ่มด้วย ตรงนี้แหละ ที่มีกุนโดกัน ออกมาบ่นแล้วก็เจอร์เก้นคล็อปเองก็พูดถึงนะครับ ว่า ที่สุดแล้วเนี่ย ทางออกของนักเตะ จะเป็นยังไงนะครับแล้วก็สโมสรจะเป็นยังไงไหนจะเอเนชั่นลีกอีกเอเนชั่นลีกเนี่ยก็ปัญญาอ่อนมากๆนะครับคือมันทำให้จำนวนเกมมันเพิ่มขึ้นแล้วก็จะมีการเพิ่มจำนวนทีมในฟุตบอลโลก ไอ้ระบบการจัดของฟีฟ่าเอยยูฟ่าเอยเนี่ยนะครับมันก็เป็นปัญหามากมาย แล้วก็มีการพูดถึง Ibrahima Konate แล้วคนที่ กล่าวถึงเนี่ยก็ค่อนข้างจะเป็น แหล่งข่าวเรื่องการ transfer นะครับก็คือการโอนย้ายนักเตะหรือการ ซื้อนักเตะนั่นแหละนะครับ คนที่เอามาลือเนี่ยนะมาโพสต์บน Twitter เนี่ยชื่อ ฟาบริซิโอ โรมาโน่ นะครับ แล้วผมเข้าไปเช็คใน Transfer Market เนี่ย Transfer Market เนี่ยก็อ้างอิงด้วยนะว่าอ่า liverpool เนี่ยตกลงซื้อโคนาเต้ ในมูลค่าที่ทางเว็บไซต์ Transfer Market เนี่ยได้ประเมินไว้อยู่ที่ สามสิบห้า ล้านปอนด์ และเนี่ยคลิปนี้แหละนะครับผมก็จะมาทยอยเล่าเรื่องราวต่างๆให้ฟังแต่ว่า ในคลิปนี้จะพูดถึงกรณีของโคนาเต้ก่อนนะครับ โคนาเต้เนี่ยเป็นผู้เล่นเซนเตอร์ฮาล์ฟนะครับตอนนี้เนี่ยต้นสังกัดก็คือ อาแบร์ไลซิก โคนาเต้เนี่ย เกิด ยี่สิบห้า พฤษภาคม หนึ่งเก้าเก้าเก้า อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีนี้นะครับ ส่วนสูงเนี่ยหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่เซนติเมตร เกิดในปารีสเนื่องจากเกิดในปารีสก็ก็ถือว่าเป็นพลเมืองของฝรั่งเศสนะครับแต่ถ้าโดยสัญชาติโดยเชื้อชาติแล้วนี่สามารถเลือกเล่นทีมชาติได้ก็คือฝรั่งเศสแล้วก็มาลีนะครับ แต่ว่าตอนนี้เจ้าตัวเล่นให้ทีมชาติฝรั่งเศสไปแล้วนะครับก็หมดสิทธิ์แล้วมาลีก็เดี๋ยวนี้มันจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับก็คือยัดนักเตะลงไปเล่นให้กับทีมชาติก่อนเพื่อเป็นการล็อก คือถ้าในระดับเยาวชนเนี่ยนะครับมันยังไม่ชัวร์มันยังสามารถเปลี่ยนแปลงได้การเปลี่ยนใจของนักเตะเนี่ยถ้าสมมุติเปลี่ยนตอนเล่นชุดใหญ่ ก็ทำให้เงื่อนไขนั้นน่ะก็เท่ากับว่าเป็นการล็อกนักเตะไว้แล้วว่าต้องเล่นให้ทีมชาติฝรั่งเศสจะไปเล่นให้มาลีอีกไม่ได้แล้วตอนนี้นะครับก็คงจะเข้าใจเหมือนกันแหละนะครับ เมื่อมันมีการยืนยันอย่างนี้นะครับ ก็เลยต้องเข้ามาดูข้อมูลนิดหนึ่งผมเคยวิเคราะห์ดวงโคนาเต้ไว้ก่อนแล้วครับ ซึ่งโคนาเต้เองเนี่ยนะครับก็เริ่มต้น เล่นในลีกฝรั่งเศสโดยเป็นเด็กฝึกนะครับของ ทีมปารีส เอฟ ซี เป็นทีมเยาวชนนะครับในปี สองพันสิบสี่ สองพันสิบห้า นะครับจากนั้นก็มาอยู่โชโชนะครับ โดยเล่นให้เป็นชุด ยู สิบเก้า ก่อนแล้วก็ไต่ขึ้นมาเป็นชุด B แล้วก็ขึ้นมาสู่ชุดใหญ่นะครับจากนั้น ไลป์ซิก ก็ไปหิ้วตัวมานะครับ ตอนนั้นดูเหมือนจะได้ตัวมาฟรีด้วยซ้ำไปนะครับ ก็แสดงว่าก็ไปแทบเด็กมานั่นแหละ แล้วก็ไลป์ซิกเนี่ย ก็เป็นทีมที่ถือว่าปั้นนักเตะดาวรุ่งได้ดีด้วย มาเล่นให้ไลป์ซิกเนี่ย ตั้งแต่แรกเลยเนี่ยก็ซีซั่น สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด ทีแรกก็มาเล่นเยาวชนก่อนนะครับ แต่ไม่นานเลยนะครับก็ถูกดึงขึ้นชุดใหญ่แล้วก็เล่นให้ชุดใหญ่เนี่ยถึง สิบหก เกม ก็แสดงว่าฝีเท้าเนี่ยโดดเด่นมาตั้งแต่อายุน้อยๆนะครับ ก็เท่ากับว่าเล่นมาก่อนหน้านี้เนี่ยสามปีแล้วนะครับ ตอนนี้อายุ ยี่สิบเอ็ด ก็แสดงว่าตอนลงเล่น ตอนมาเล่นให้เยาวชนของไลป์ซิกเนี่ยนะครับ ตอนนั้นก็อายุ สิบแปด นะครับ แล้วก็ในปีเดียวกันเนี่ยก็ขึ้นมาเล่นชุดใหญ่ให้กับไลป์ซิก แล้วก็ซีซั่นถัดมาเนี่ยก็มีจำนวนเกมที่ได้ลงเล่นเนี่ย ยี่สิบแปด เกมนะครับ ซีซั่น แรกเลยที่ย้ายมาจากโซโชเนี่ยนะครับ เล่นเยาวชนเสร็จปุ๊บก็ขึ้นมาเล่นชุดใหญ่ได้ สิบหก เกม จำนวนเกมเนี่ย ซึ่งทางเยอรมันเนี่ยก็มี สิบแปด ทีมนะครับ ก็เล่นประมาณสัก สามสิบสี่ เกมเต็ม max นะครับ เล่นไป ยี่สิบแปด เกมก็แสดงว่าไอ้เกมที่ไม่ได้ลงเล่นเนี่ย ก็น่าจะเจ็บ ก็ ซึ่ง ก็เจ็บช่วงต้นปี สองพันสิบเก้า แล้วมั้งนะครับ หรือไม่งั้นก็ อ่าน่าจะเป็นต้นปี สองพันสิบแปด แต่ว่าถ้าดูจากดวงนี้เนี่ยน่าจะเป็นปี สองพันสิบเก้า นะครับ แล้วในปี สองพันสิบเก้า ต่อ สองพันยี่สิบ เนี่ยก็ลงเล่นแค่ แปด เกม ก็แสดงว่ามันต่อเนื่องมาจากช่วงนั้นแหละ นะครับ สองพันสิบเก้า เนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปวิเคราะห์ดวงให้ดูนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ ก็เท่ากับว่าจำนวนเกมเนี่ยมันหายไปเยอะเลยนะครับ จาก สามสิบสี่ เกมเนี่ยลงเล่นแค่ แปด เกม ในซีซั่น สองพันสิบเก้า ต่อ สองพันยี่สิบ มันหายไปถึง ยี่สิบหก เกมนะครับ จากนั้นมาในซีซั่นนี้นะครับ สองพันยี่สิบ ต่อ สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยก็มาเบียดแล้วก็ลงเล่นในชุดใหญ่ได้อีกแล้วนะครับ ก็ลงเล่นไป สิบสอง เกม ใน ยู ซี แอล เนี่ยก็เล่นครบทั้ง หก เกมนะครับ เล่น หก เกมจริงแล้วมันมันมีเล่นรอบน็อกเอาท์ด้วยนะครับ น็อกเอาท์รอบ สิบหก ทีม ซึ่ง มาตกรอบเพราะ liverpool ด้วย นะครับ เพราะฉะนั้น ลงเล่นถึง หก เกมเนี่ยก็ถือว่ามากโขอยู่นะครับ ด้วยสไตล์ ผมเห็นว่าเป็นนักเตะที่ มีสปีดฝีเท้าดีนะครับ การ mark ตัวดี แล้วก็เป็นนักเตะที่เล่นได้ดุดัน ในการเล่นใน ยู ซี แอล เนี่ยในรอบแบ่งกลุ่มเนี่ยเจอทั้งแมนยูเจอทั้งเปเชนะครับ แล้วก็ดูจากคลิปที่ผมเข้าไปดูเนี่ยไปย้อนดูทั้งเกมต่างๆเนี่ยที่ลงเล่นนะครับ ก็เห็นเลยว่าวิธีการเล่นวิธีการประกบวิธีการดัก แล้วการเข้าบอลเนี่ย ก็ถือว่าเป็นนักเตะที่มีศักยภาพสูงมากนะครับ รูปร่างก็สูงด้วย หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่เซนติเมตร แต่จุดที่ผมประทับใจมากๆก็คือ เป็นนักเตะที่มีการพาบอลทะลุทะลวงเนี่ยผ่าน ผู้เล่น ของทางฝั่งตรงข้ามเนี่ยที่ pressing ขึ้นมาแล้วก็พาบอลเนี่ยตะลุยขึ้นมาแล้วก็มีคุณภาพของการจ่ายบอลขึ้นหน้าที่ดีด้วยนะครับแล้วการจ่ายบอลยาวเนี่ย เปิดจากแนวลึกขึ้นไปข้างหน้าก็แม่นแบบสั่งได้ นี่คือสเปคที่จริงๆแล้วผมว่ามันน่าจะเป็นจุดของการตัดสินใจของแมวมองของ liverpool นะครับถ้ามีการซื้อตัวจริงๆแล้วก็จากที่ประเมินเนี่ยนะครับอาอาการบาดเจ็บอะไรทั้งหลายเนี่ยผมก็เชื่อว่า ทีมแมวมองของเอสเนี่ย ก็น่าจะดูรายละเอียดเหล่านี้มาพอสมควรแล้วแต่ถ้าจะดูจากจำนวนวันที่หยุดไปนะครับ ก็สองร้อยกว่าวันนะครับในปีสองพันสิบเก้า ปีหนึ่งเนี่ยมันมีสามร้อยหกสิบห้าวันก็ได้ลงเล่นเนี่ยประมาณสักร้อยวันเท่านั้นเอง ที่เหลือก็คือ เจ็บ ไอ้ตรงนี้ คือประเด็นที่น่าเป็นห่วงอ่ะทีนี้ มาดูว่าถ้ามาจริงแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นตอนนี้ มันต้องรอนะครับรอนักดับเทียนในตำนานก็คือเจมส์เพียสก่อนถ้าจะน่าเชื่อถือที่สุดก็คือเจมส์เพียสแต่โรมาโน่เองเนี่ยก็ถือว่าเป็นแหล่งของการตามข่าวในเรื่องการย้ายตัวนักเตะเนี่ยค่อนข้างน่าเชื่อถือแต่ถ้าทางแมนยูเนี่ย โรมาโน่เขาชัวร์จริงนะครับแต่ในฝั่ง liverpool เองเนี่ย โรเมโน่เนี่ยก็ยังถือว่าเป็น tier ที่มันอยู่หลังเจมส์เพียสนะครับ จากเจ้าตัวเนี่ยเจ้าตัว ผมขึ้นดวงมาเกิดวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองห้าสี่สอง เนี่ย ก็เกิดปีเถาะนะกันนะครับเอาพูดเป็นแบบภาษาที่เราเข้าใจนะครับถ้าพูด เป็นศัพท์ของดวงจีนเนี่ยจะวุ่นวายอีกนะครับ ก็เกิดปีเถาะเกิด เดือนมะเสง ดิถีเจ้าชะตาเป็นฉลูนะครับ ดวงนี้เป็นดวงธาตุไฟ เป็นธาตุไฟที่แข็งแรงนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็ เดินธาตุไม้อยู่ธาตุไฟที่แข็งแรง ต้องการธาตุก็คือธาตุน้ำธาตุทองธาตุดินนะครับธาตุไม้ธาตุไฟก็ถือว่าเป็นธาตุที่ไม่ส่งเสริมนะครับ ศักยภาพรูปดวงที่แข็งแรงเนี่ย โอเคว่า ถ้ารูปดวงแข็งแรงเนี่ย ความสามารถแล้วการที่จะก้าวไปสู่ความสำเร็จเนี่ยมันจะมีโอกาสมากกว่าแล้วก็ประสบความสำเร็จอย่างสูงได้มากกว่านะครับรูปดวงอ่อนแอเนี่ย มีน้อยคนนะครับที่จะประสบความสำเร็จมากๆนะครับแต่หนึ่งในนั้นก็คือเมสซี่รูปดวงอ่อนแอนะครับ ปัญหาก็คือว่าอาการเจ็บ ที่เราทั้งหลายที่เป็นแฟนบอลเนี่ย กังวลเนี่ย ปีหน้านะครับมีเกณฑ์นะครับ ปีหน้าก็คือปี สองห้าหกห้า ของเราหรือปี สองพันยี่สิบสอง ซึ่งเป็นปีขานนะครับ ก็จะมาให้โทษกับดวงชะตา มากระทบในเรื่องการงาน ในปีที่เจ็บในปี สองพันสิบเก้า เนี่ยนะครับ ก็เป็นวิบากใหญ่เลยก็มากระทบเรื่องการงานเหมือนกัน ถามว่าถ้าซื้อตัวมานะครับ ก็ลงเล่นในซีซั่น สองพันยี่สิบเอ็ด ต่อ สองพันยี่สิบสอง อาจจะเล่นได้ในหนึ่งซีซั่น แต่ไม่รู้ว่าจะเล่นได้เต็มซีซั่นหรือเปล่า ก็คือในซีซั่นหน้าก็คือ สองพันยี่สิบเอ็ด ต่อ สองพันยี่สิบสอง ซึ่งดูเหมือนจะเริ่มในเดือนสิงหานะครับ แล้วว่าด้วยสิ่งที่มันเกิดขึ้นจากการระบาดของโควิด ยังไม่รู้เหมือนกันว่าโปรแกรมของการแข่งขันเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างครับ เพราะฉะนั้นถ้ามีการซื้อตัวจริงเนี่ยสิ่งที่กังวลก็คือในซีซั่นถัดไปนะครับ ก็คือซีซั่น สองพันยี่สิบสอง ต่อ สองพันยี่สิบสาม เนี่ยนะครับ จะเป็นจุดหักเหที่ส่งผลกระทบกับเจ้าตัว ด้วยเหตุว่าเจ้าตัวเนี่ยมีจังหวะหรือมีสถานการณ์ที่มันเจ็บนานๆ ในตอนที่อยู่ไลป์ซิก พักนานไปถึง สองร้อยห้าสิบห้า วันเนี่ยนะครับ ก็เท่ากับว่าในปีหนึ่ง สามร้อยหกสิบห้า วันเนี่ยได้ลงเล่นแค่ หนึ่งร้อย วันเท่านั้นเองนะครับ ปีที่มี สามร้อยหกสิบหก วันเนี่ยผมจะให้เคล็ดไว้นิดหนึ่งนะครับ ปีนั้นเนี่ยจะต้องเป็นปีชวดปีวอกปีมะโรงนะครับ ปีที่เป็นปีนักษัตริย์เหล่านี้เนี่ยจะมี ยี่สิบเก้า วันในเดือนกุมภาพันธ์นะครับ นอกนั้นจะมี ยี่สิบแปด วันหมดนะครับ ลองไปดูได้นะครับ ซึ่งถ้าใครศึกษาดวงจีนโหราศาสตร์จีนเนี่ยขั้นสูงเนี่ยก็น่าจะทราบเหมือนเหมือนกับผมนะครับศึกษาแล้วก็เรียนรู้ข้อมูลมากพอเนี่ยก็น่าจะรู้ไม่ต่างจากผมนะครับ ถ้าได้มาถามว่าอะไรที่เป็นแรงจูงใจที่ทางทีมแมวมองสนใจ ก็ไอ้ด้วยการที่เจอทีมที่มาตรฐานสูงอย่างเปเช ทีมอย่างแมนยูแล้วก็ผ่านมาได้แล้วมาเจอ liverpool อีกนะครับ เล่นใน ยู ซี แอล เนี่ยมันก็ดีตรงนี้นะครับ แล้วเข้ารอบมาได้ด้วย ก็ถือว่าไลป์ซิกเนี่ยถือว่าเป็นทีมระดับคุณภาพ แนวรับของไลป์ซิกเนี่ยผ่านขวากหนามในระดับนั้นมาได้ แล้วก็ดูวิธีการเข้าบอลที่ผมดูจากคลิปเนี่ยผมก็ต้องยอมรับว่าผมประทับใจ แต่ที่ประทับใจมากกว่าก็คือ การพาบอลหนีแนวรุกที่เข้าไป pressing นะครับ แล้วก็พาตะลุยขึ้นมาแล้วก็เปิดบอลขึ้นหน้า และการเปิดบอลยาวจากแนวลึก ซึ่งเปิดแม่นด้วยแรงด้วยนะครับ ได้ทั้งน้ำหนักและทิศทาง แล้วก็การแทงบอลเรียดๆขึ้นหน้าเนี่ยก็แทงบอลได้แม่นมากนะครับ แล้วการแก้ปัญหาคือการกดดันของคู่ต่อสู้เนี่ยบีบเข้ามาเนี่ยเจ้าตัวเนี่ยมีความนิ่งนะครับ ไม่หล่นลาน ผมว่าไอเนี่ยนะครับน่าจะเป็นคุณสมบัติที่ทีมแมวมองเนี่ยมองแล้วว่าด้วยมาตรฐานที่โคนาเต้เนี่ยแสดงให้เห็นในเกมใหญ่ๆนะครับ อย่างเจอเปเอสเชนะครับสองเกม เจอแมนยู เจอ liverpool เนี่ยก็ถือว่าได้แสดงออกถึงศักยภาพที่อยู่ในระดับที่สูงมากๆนะครับ บอลที่เปิด จากโคนาเต้เนี่ยถือว่าแม่นมากๆนะครับ ถ้าเทียบกับฟานไดเนี่ยผมว่าโอ้ใกล้เคียงเลยนะครับไอ้ตรงนี้นะครับแต่ว่าวิธีการเปิดบอลนี่จะต่างกันนิดนึงนะครับ บอลที่เปิดจากฟานไดนี่จะพุ่งกว่านะครับ แต่บอลของโคนาเต้เนี่ยจะเป็นบอลที่ย้อยแล้วมันก็ไปตกเข้าทางวิ่ง เหมือนกับคำนวณว่านักเตะที่จะวิ่งเข้าไปเนี่ยในระดับความเร็วขนาดนี้เนี่ยนะครับบอลเนี่ยจะไปตกอยู่ข้างหน้าแล้วก็ ให้ นักเตะของทีมตัวเองเนี่ยนะครับ ควบเข้าไปแล้วก็ไปชิงจังหวะกับกองหลัง ตรงนี้ก็จะมีจุดเด่นที่แตกต่างกันนิดหน่อยเท่านั้นเองแต่ภาพรวมๆเนี่ยผมว่าจุดตัดสินใจ ที่ทาง สโมสร liverpool เนี่ย คิดว่าการซื้อโคนาเต้ในราคาระดับสามสิบห้าล้านนะครับก็คือค่าฉีกสัญญาเนี่ย ก็เป็นอะไรที่คุ้มนะครับแล้วก็ข่าวว่ามันเป็นการพรีออเดอร์ด้วยนะครับ ตรงนี้ก็รอยืนยันจากเจมส์ เพียซอีกทีหนึ่งนะครับ เนี่ยครับก็คือเรื่องราวของโคนาเต้ก็รอดูแล้วกันนะครับว่ามาอยู่กับสโมสร liverpool แล้วเนี่ยมันจะมีปัญหาเจ็บเหมือนที่ผมว่าหรือเปล่านะครับ สวัสดีครับ